ออกจากพฤษภา
อ๋อหกพฤษภาที่ผ่านมา
ใช่
ทำไมหนูลาออกครับ
เขาบอกว่า เขาแนะนำให้ไปลาออกเขาบอกว่า เหมือนหนูไม่หนูไม่สมควรที่จะเป็นทหารต่อไป
อ๋อ เหรอ อ๋อเลยให้ลาออก อ๋อแล้วแล้วเออแล้วในการอยู่กับเขาเนี่ยเขาเขาบังคับยังไงบ้างเขากักขังไหม
เขาหนูตั้งแต่ปีปลายปีหกสามถึงปัจจุบันนะคะ จนถึงวันที่เกิดเรื่องค่ะหนูไม่ได้กลับบ้านเลย
อ่า
หนูก็เคยแบบบอกว่าอยากกลับบ้านเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปได้ยังไงสภาพแบบ
อ๋อ
คือสภาพร่างกายมันมีแต่รอยฟกช้ำ
อ่า อ๋อลองช้ำ แล้วเราใช้อะไรใช้ใช้ไฟฟ้าช็อตด้วยเหรอ
มีเครื่องช็อตไฟฟ้าค่ะมีเครื่องช็อตไฟฟ้ามีไม้ มีมือมีอลูมิเนียมค่ะ
ไม้ อ่า
แล้วก็ ล่าสุดมีน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะ
อ่าทำยังไงอย่างในห้องน้ำ
ก็คือเขาตีปากจนแตกเป็นแผลเปิดออกมาเสร็จแล้วก็ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำราด
โอ้โห อืม แล้วแล้วแล้วที่ผ่านมาเอ่อเดี๋ยวเอ่อพี่ถามนิดนึงว่าเอ่อทำไมโดนการทำอย่างนี้ทำไมถึงถึงไม่มาแจ้งแต่แรก ทำไมถึงยังทนอยู่
เขา หนูกลัวค่ะ
กลัว
เขาชอบพูดเสมอว่าเดี๋ยวเขาจะไปจัดการกับทางที่บ้านหนูด้วยความที่ หนูกลัวว่าที่บ้านจะเดือดร้อนนะคะ
อ๋อ
หนูก็เลย หนูก็เลยยอม
อ่าแล้วคุณแม่รู้เรื่องนี้ไหม
ไม่ทราบ
เหรอ
เพิ่งทราบเมื่อวันที่สิบเอ็ด
เพิ่งทราบ เรื่องเรื่องทหารเนี่ยวันนี้ต้องเป็นในส่วนของทหารเพราะว่าการบรรจุเข้าเป็นทหารเนี่ยนะครับนะผมก็ผมผมมองว่าก็มีขั้นตอนกระบวนการเหมือนตำรวจนะครับถ้าเขาคุณสมบัติเขาไม่ครบเนี่ยเขาเป็นเป็นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการบรรจุเนี่ยผมมองว่า ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะถ้าคุณสมบัติเขาถูกต้องเขาก็สามารถบรรจุได้แล้ววันนี้เขาก็ลาออกมาแล้วนะครับนะเหมือนตำรวจเหมือนกันถ้าคุณสมบัติเขาครบถูกต้องก็บรรจุได้เหมือนกันนะครับ
ตัวผู้เสียหายเอ่อตัวผู้ผู้ก่อเหตุเองก็เข้ามาเป็นตำรวจโดยถูกต้องไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมีมีหลักฐาน
ก็ คือคืออย่างนี้ผมเองไม่ได้เป็นคนบรรจุแต่ผมต้องเรียนว่าการที่ รับบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจนะครับนะถ้ามีคุณสมบัติที่ถูกต้องครบถ้วนนะครับก็สามารถบรรจุเป็นตำรวจได้นะครับนะเพราะว่าในการบรรจุเป็นตำรวจเนี่ยเราก็มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอยู่นะครับนะซึ่งเราก็มีสำนักงานกำลังพลนะครับนะที่เป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องนี้อยู่นะครับ
แต่ดูเหมือนหลักเกณฑ์
ผมมองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีอารมณ์ที่รุนแรงนะครับนะมีอารมณ์ร้อนนะครับก็ส่วนนี้รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะให้พนักงานสอบสวนนะครับวันนี้ผมเองก็ได้มอบหมายให้กับท่านรองนำเกียรตินะครับซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนในส่วนของศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวนะครับแล้วก็ภาคประมงในเรื่องของการบังคับ การป้องกันปราบปรามค้ามนุษย์นะครับเข้ามาช่วยเสริมด้วยนะส่วนหนึ่ง
แบบนี้ในชั้นพนักงานสอบสวนจะให้การประกันตัวไหมคะถ้าเกิดเขาขอยื่น
อ๋อถ้าเขามายื่นเราต้องพิจารณานะครับเราต้องพิจารณานะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นสำคัญเนี่ยเรื่องการให้ประกันตัวไม่ประกันตัวเราต้องดูนะว่าหนึ่งเขาเจตนามามอบตัวเองนะฮะอย่างนี้ก็ ถ้าผมดูเบื้องต้นนะครับนะก็น่าจะเป็นเหตุที่เราสามารถจะให้ประกันตัวได้นะครับนะเพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาต้องการมาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะแล้วเขาก็บอกเองว่าเขาพร้อมที่จะไปสู้คดีนะครับแล้วเขาไม่หนีไปไหนนะฮะ
ค่ะทีนี้ที่ท่านพูด
การรับราชการตำรวจเดี๋ยวต้องให้หมอเนี่ยยืนยันนะฮะต้องต้องต้องสอบถามทางหมอด้วยนะส่วนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งกรณีนี้จะมีการนำเข้าสู่การพิจารณาของต้นสังกัดด้วยไหมคะ
นี่อันนี้แน่นอนนะครับอันนี้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทาง ส่วนนี้ทางกองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะฮะทางกองบังคับการตำรวจสันติบาลสี่นะครับนะฮะก็คงจะดำเนินการอีกส่วนหนึ่งเออโทษทางกองบัญชาการทางทางสันติบาลหนึ่งนะฮะก็คงจะมีการดำเนินการ ในเรื่องของการตรวจสอบรายละเอียดต่างๆนะครับนะเพื่อจะให้ ตรวจสอบว่าการบรรจุ การที่เข้ามาเป็นตำรวจขณะนี้สภาพจิตใจเขาพร้อมที่จะทำงานหรือเปล่านะครับนะก็ต้องมีวิธีการในการรักษาต่างๆนะครับนะ
ได้มีการ